สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพวกเราช่องสีดอทันใจนะคะ วันนี้เรามาเล่นกับพี่กำไล แล้วก็น้องแสนคูณนะคะ วันนี้ เรามาเดินเล่น คุณพี่กำไลได้กล้วยจากคุณแม่นะคะ คุณแม่เป็นเจ้าของช้างนะคะ เป็นคุณป้าของหนูเอง อะไร ให้แม่เล่นด้วยหน่อยอาปากอาปากอาปากเลยเร็วเสียงก่อน เสียงก่อน เสียงก่อนเร็วๆเสียงก่อน ยกขาสูงหน่อยเร็ว สูงหน่อยเร็ว สูงเร็ว สูงหน่อย ขึ้นเร็ว ยกขาสูง สูงเร็ว สูงให้แม่ดูหน่อยเร็ว สูงก่อน สูง สูงเร็ว สูงเลยเร็ว สูง ไม่มีกล้วยนะ ดูหน่อยขาลังหน่อยขาลังหน่อยเร็วๆขาลังให้ดูหน่อยเร็ว เดี๋ยวคุณตาจะไปบอกคุณตาทำให้ดูเร็วๆเร็วๆไม่คุยด้วยแล้วนะ จะไปคุยกับพี่กำไลแล้ว นี่นะคะ อืม พี่กำไลนะ ขนาดของคุณพี่กำไลหักหมดแล้วนะคะ สองข้าง ล่าสุดก็เมื่อวาน ไม่กี่วันผ่านมานะคะ หักไปสุดๆร้อนๆเลย ไม่มีขนาดเหมือนคุณพ่อเลยทีนี้ <laughs> ดูทำอะไร โอ้โหครับ ปัดครับ ใช้หางปัดฝุ่นค่ะ เท่มากเลยครับ <laughs> น้องแสนคูณอย่างเท่อะ <laughs> โอ้ฝุ่นค่ะ เขาคันหางนะคะ ที่ทำอย่างนี้ก็คือเขาคันหาง ถ้าเป็นคนเราเราก็ต้องเกาอันนี้เขาไม่เราเกาไม่ได้นะหาง คุณจะขาดหางลูก คุณเน่ละเน่เน่เน่บอกไม่ฟังเลยนะครับเซนคุณเรา นี่พี่กำไลนะ กล้วยครึ่งเข่งนะคะ ต้องบำรุงนะคะคุณพี่กำไลเริ่ม ก็ตั้งท้องได้ ไม่ใช่จะเข้าห้าหกเดือนแล้วช่วงนี้ค่ะ ตั้งแต่เลี้ยงมาก็ไม่เคยได้น้องเลยนะคะ ครั้งแรก จะเป็นคุณแม่มือใหม่ป้ายแดงนะคะเอากำลังใจช่วยด้วยนะคะ พี เอฟ ซี ช่วงนี้คุณแม่ก็ไม่ได้ทำงานนะคะ ก็จะเดินออกกำลังกาย ไปมาไปมาแถวนี้แหละค่ะ ไม่กล้าเดินไกล ยิ่งเป็นคุณแม่มือใหม่ด้วย ดูทำอะไรแสนคูณทำอะไร พ่อไม่อยู่นะจ๊ะ อย่านักเลงนะจ๊ะ <laughs> พี่กำไร กำไรจ๋า เอาแตงอีกไหมคะ เอาแตงไหมแม่จะเอามาเทให้ ต้องบอกพ่อแตงมาให้ วัยรุ่นก็รอกินด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าจะเอาอาหารไปฝากคุณยาย แล้วเราจะเอาแตงกวามาให้พี่กำไรต่อนะคะ อืม เราจะเอาแตงกวามาให้พี่กำไร สักครู่นะคะ ไปดูไปเลยค่ะ ตอนนี้ก็แตงก็จะมาแล้วนะคะ ดูคุณพี่กำไรกับน้องแสนคูณก็รอนะคะ <laughs> พี่กำไรก็จะไม่ชอบ <laughs> ท่าสวยค่ะ ท่าสวย แอคชั่น รอก่อนนะคะ พี่กำไรรอแป๊บหนึ่งกำลังมา ใจเย็นค่ะ คุณแม่ใจเย็นๆ พี่ เอฟ ซี ทุกคนค่ะ พี่ เอฟ ซี ว่าเหมือนคุณตาทันใจไหมคะ รู้จักลักษณะกับหัว ได้หุ่น ได้ ได้พ่อเลยนะคะ ตรงหัว ขาหน้าก็สูง <laughs> รู้สึกว่าน่ารักมากเลย คุณแม่กำไรเนี่ย <laughs> เอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้วครับ วัยรุ่น <laughs> วัยรุ่นอีกแล้วครับ วัยรุ่น <laughs> ปัดหางอีกแล้ว กำไรคะ สวัสดีค่ะก่อน เร็วๆ จะกินไหม สวัสดีค่ะก่อน เสียงหน่อยเร็ว เสียงก่อนเร็ว วัยรุ่นโวยวายครับ โอ้กำไร คุณเสียงหน่อยเร็ว คุณ เสียงหน่อย คุณเสียงหน่อยเร็วเร็วเร็ว <laughs> เป็นไรครับ เป็นไร พี่กำไรเห็นหมาไม่ เห็นน้องหมาไม่ได้นะคะ พี่กำไรจะมีเสียง นี่เรากำลังให้ เสียงนกธรรมชาติมาแล้วนะคะ วันนี้ก็รอ รอจนขี้เกียจรอแล้วค่ะ พอดีเราแช่แตงไว้ในน้ำเพื่อล้างสารพิษ เราก็กำลังเก็บใส่ตะกร้านะคะ นี่ คุณครับก่อนเร็ว คุณเสียงหน่อยเร็ว เสียงก่อนเร็ว หันหน้าเจอกันจับมือหน่อยเร็วจับมือหน่อย จับมือหน่อย จับมือหน่อย นี่ก็มีเสียงเครื่องนะคะ จะรบกวนหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ ถ้ามีเสียงเครื่องรบกวนก็ต้องขอโทษขออภัยอีกครั้งนะคะ เขาตัดหญ้าให้วัว <laughs> คุณถอยมาคุณมามามาเยอะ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  คุณมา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  มาที่กำไรมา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 เรากินแตงกันเร็ว ที่กำไรเยอะเยอะเยอะ สวัสดีค่ะก่อนเร็วสวัสดีค่ะก่อน ค่ะก่อนเร็วๆสวัสดีค่ะหน่อยมาแล้ว
อะไรครับ
กินด้วยกันให้น้องกินด้วยกัน
ครับ จ้าสวยหน่อยเร็ว
ดีค่ะก่อนขาด้วยขาด้วย
จ้าขาสวยๆไอ้ยังละมือเอามาเบิ่งก่อนนี่ ลุง โอ้ยเอาไตแบ่งพัน
<laughs> ว่าแต่ของดีนะฮะ ให้น้องหยิบให้น้องกินด้วยน้องแสนคูณนะอุตส่าห์รอด้วยกัน
เอาคนละครึ่งคนละครึ่ง กินด้วยกันเลย้
ไม่ได อย่าแย่งคุณแม่วะเนาะ
ได้
แย่งคนท้องแน่ๆ
อืม เงี้ยโบ
คุณพ่อของเราก็น่าจะเล่นเกมนะคะ
เล่นเกมอะไรโดนยิงตาย
คุณพ่อเมื่อกี้แสนคูณเหลือกตาใส่ด้วย
เออ
เมื่อกี้เหลือกตาใส่ด้วย เอามาน้อยจังเลย
นิสัยดีจะตาย
คุณพี่กำไรก็จะกินเหมือนคุณพ่อเลยนะคะ พอแล้วให้คุณท้องกินหน่อย
ท้องท้องจริงไหมเจ๊
อืม
ออกด้วยนะจ๊ะ
หืม เฮ้ยดูวัยรุ่นนะคะ ดูวัยรุ่น วัยรุ่นวัยรุ่น
ไปรุ่น
วัยรุ่นชอบเหลือกตาใส่น่ะ
งัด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 
อืมไม่งัดทั้งงัดหรอก
งัดหน่อย งัดเร็ว งัดง่วงงัดตามลงย่อขาลงงัดดีๆงัดหน่อยงัดหน่อย
เต้นหน่อยเร็วเต้นหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสายตูดเฮ้ยเฮ้ย สายตูดเร็ว
เด็กน้อยอยากกินด้วยนะคะ เด็กน้อย
สายตูดเฮ้ย
อย่าแย่งคุณแม่ไม่ได้นะลูกเดี๋ยวคุณลูกค่อยกินพรุ่งนี้
โยกโยกโยก โยกโยก
คุณยายวันเพ็ญก็รอพรุ่งนี้นะคะ
สายตูด สายตูด
กลัวฝนตกเย็นนี้กลัวรถลงไปไม่ได้ยังไม่กล้า
สายตูด
confirm นะคะว่าจะได้ไปหรือเปล่า
สายตูดเร็ว สายตูดเร็ว
แต่คุณยายก็ไม่ได้อาหารไปให้คุณยายนานแล้วนะคะ
ไปเร็ว
เงินเดือนจะจะออกไม่ออก <laughs> ดูพ่อกับลูกนะคะ ดูน้องแสนคูณทำอะไรเอ่ย คุณพ่อน้องแสนคูณพาน้องแสนคูณทำอะไร
จับไม่ได้แล้วครับ จับไม่ได้แล้ว
เราต้องเทลงนะคะ จับไม่ได้แล้วตะกร้ามันเล็กกว่ามือ
งวงนะครับกินงวง ขอบกินงวงนะครับ
อืม พี เอฟ ซี ท่านใดก็ถ้าจะช่วย ค่าอาหารน้องช้างก็ ช่วยน้องช้างได้นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เพราะช่วงนี้ก็ยังว่าแหละค่ะ ทุกคนก็เจอประสบ ประสบภัยโควิดโรคระบาด ไปไหนก็ไม่ได้นะคะ เราก็จะอยู่แบบนี้แหละค่ะ เราจะสู้ไปด้วยกันนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนนะคะ อย่าเจ็บไข้ได้ป่วยก็ ก็จะพยายามทำคลิปลงคลิปให้ดูเรื่อยๆนะคะ ถ้าถ้า ไม่ว่างจริงๆก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ที่ ไม่ค่อยได้ลง ดูวัยรุ่น เจอได้นะครับ เจอได้มองบนเหรอครับ <laughs> ดูคุณพี่กำไรของเราก็อร่อยนะคะ ใครจะช่วยคุณตาพี่กำไรคุณยายวันเพ็ญ หรือน้องแสนคูณก็ติดต่อ มากับพวกเราได้เลยนะคะ จะติดต่อมาทางพ่อน้องแสนคูณก็ได้นะคะ ไม่ว่ากันเราอยู่บ้านด้วยกันอยู่แล้วนะคะ เราติดต่อร่วมมือช่วยกันเป็นกำลังใจให้กันตลอดค่ะ แล้วก็น้องข้าวหอมก็ตอนนี้ก็อายุสองขวบแล้วนะคะ ลูกสาว ลูกสาวของหนูเอง คุณพี่กับคุณแม่กำไรก็จะอิ่มแล้วนะคะ รู้สึกว่ากินช้ากว่าเดิม เพราะว่าไหนก็จะกล้วยครึ่งตะกร้า แตงก็ครึ่งตะกร้าอีกนะคะ รู้สึกว่าคุณแม่วันนี้แน่นเลยวันนี้ อืม นูน น้องแสนคูณทำอะไร ตีกันเปล่า เอาเปล่า เอาเปล่า ถือไม้แล้วครับวันนี้ถือไม้แล้ววัยรุ่น <laughs> หมดแล้วนะคะ ขอบคุณค่าหน่อย ขอบคุณค่าหน่อยเร็ว ค่าก่อนมา นี่นะคะหมดแล้วนะคะ นี่ก็ อืม นี่ นี่ ขอบคุณค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องสีดอทันใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ